สวัสดีค่ะ เลขฮานอยวันที่สองมีนาคม ปีหกเจ็ดนะคะ หรือสองพันยี่สิบสี่นะคะ วันนี้ก็มาช้านะคะ เนื่องจากว่าเลขยากมาก วันนี้วันเลขวันหยุดนี่จะยากนะคะ วันนี้วันเสาร์นะคะ เพราะดิฉันทำจากสถิติ อันนี้เป็นสถิติของวันเสาร์นะคะ ของเลขวันเสาร์ เมื่อวานก็ได้พิเศษแปดสอง แล้วก็ วี ไอ พี สองหกค่ะ เมื่อวานได้สองครั้งนะคะ สำหรับวันนี้ก็ได้เจ็ดตัว เพราะว่าดิฉันก็พยายามที่จะตัดออกก็ไม่สามารถที่จะตัดได้เลยนะคะ ก็สำคัญทุกตัวนะคะ แต่ถ้าใครเห็นว่าเยอะนะคะ ท่านผู้ชมถ้าเห็นว่าเยอะเกินไปก็ก็ตัดเจ็ดออกนะคะ ตัดเจ็ดออกก็ได้นะคะเอ่อสถิติที่เคยมานะคะ ศูนย์สี่นี่สองครั้ง ที่วงกลมนี่คือคือเคยมานะคะ เคยมาทุกตัวนะคะ ที่วงเนี่ยค่ะ แต่ที่ไม่วงนี่ก็คือเขาไม่เคยเข้านะคะ ศูนย์เจ็ดหนึ่งครั้งนี่หนึ่งครั้ง ศูนย์แปดสองครั้ง ศูนย์เก้าสามครั้ง หนึ่งสองสามครั้ง หนึ่งสี่สองครั้ง หนึ่งเจ็ดสองครั้ง หนึ่งเก้าสองครั้ง สองสี่หนึ่งครั้ง สองแปดสองครั้ง ในคือในรอบสี่เดือนนะคะ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นมานะคะ เดี๋ยวจะว่าสองครั้งสามครั้งจากทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ คือจากทั้งหมดสถิติสี่เดือนนะคะ สองเก้านี่สามครั้ง สี่เจ็ดหนึ่งครั้ง สี่แปดหนึ่งครั้ง สี่เก้าสองครั้ง เจ็ดแปดหนึ่งครั้ง แปดเก้าหนึ่งครั้งนะคะ เด่นเป็นศูนย์สี่เจ็ด ถ้าตัดเจ็ดออกก็เอาเจ็ดไปไว้บนนะคะ เจ็ดไปไว้บนคือไปไปทำเลขสามตัวนะคะ ก็เอาเจ็ดไปเติมข้างหน้านี่ค่ะ ส่วนตัวที่ ตัวที่จะให้ที่ชอบนะคะ ตัวที่ชอบนะคะ ดิฉันชอบสองแปดนะคะ เมื่อวานวันพิเศษออกแปดสองแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ทำยังไงสองแปดก็มาแรง เขาก็มาอยู่นะคะ แต่แต่ในสถิติเขาเคยมาแค่สองครั้งแต่ แต่วันนี้รู้สึกจะเด่นมากคือสองกับแปดคืออาจจะไม่มาคู่กันก็ได้ สองอะไรก็ได้แปดอะไรก็ได้นะคะ ก็ พิเศษนี่เน้นให้แปด ก็ไม่ได้หมายความว่าจะจับคู่สิบหน่วยนะคะ แปดนี่คือมานะคะแปดนี่คือมาอาจจะเป็นหลักร้อยก็ได้ยังไงก็ได้ แต่แปดนี่มาปกติ วี ไอ พี ให้สองกับแปด นะคะ ให้สองกับแปด ส่วนเลขที่จะจับคู่กัน หลักสิบกับหลักหน่วยวันนี้วัดใจให้ เม็ดเดียวสี่เก้า นะคะ อันนี้คือตัวที่เด่นที่สุด เด่นที่สุดคือสองแปด นะคะแต่อาจจะแยกกัน ก็เลยเขาเด่นมากก็เลยให้สองแปดเป็นเม็ดเดียวนะคะ แต่เลขที่จะมาจับคู่กันสิบหน่วย ดิฉันให้สี่เก้านะคะ สี่เก้าส่วน ส่วนอันนี้ก็กัน อันนี้เคยมาเคยมานะคะ แต่ว่า สี่สี่กับเจ็ดเจ็ดนี่ไม่เคยมานะคะแต่ดิฉันกันไว้ให้ แต่อันนี้เคยมาเคยมานะคะ ก็เคยมานะคะ ก็ก็กันไว้ด้วยเพราะว่ามันไม่มีอยู่ในวินนะคะเขาเคยมาปกติกับ วี ไอ พี นะคะ เอ่อ ส่วนเลขสามตัวนะคะ เอ่อดิฉันก็จะให้เลขสามตัวเพราะว่ามีท่านผู้ชมบางท่าน ก็ชอบเลขสามตัวนะคะ ก็มันเยอะก็เลยทำมาอีกแผ่นหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นเลขสามตัวนะคะ เลขสามตัว ก็ตัวเด่นของเราก็พิเศษก็ศูนย์สี่แปดเก้า ก็จะมีศูนย์มีสี่มีแปดมีเก้าที่อยู่ในนี้นะคะ ก็ ก็ดูว่าตัวไหน มีศูนย์มีสี่มีแปดมีเก้านะคะนะคะ แปด แปดเก้านะคะ แปดศูนย์ ศูนย์ นะคะส่วนนี้ก็มี หนึ่งแปดอย่างนี้ค่ะคือหนึ่งหนึ่งแปดอาจจะมาทางนี้ด้วย หนึ่งสองสี่แปด แปด แปดหนึ่งหนึ่ง นะคะ แปดแปดเพราะดิฉันเน้นสองกับแปดนะคะวันนี้ นะคะอันนี้เจ็ดเก้า เด่นสุดวันนี้คือสองสองกับแปดถ้าจะใช้สองตัวนะคะ นี่สอง สอง นะ สอง สอง สองสองนะคะ สอง ส่วนอันนี้ก็คือหนึ่งหนึ่งในนี้ หนึ่งในเด่นชุด วี ไอ พี นะคะ ก็ตามนี้นะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด ใช้เพื่อความบันเทิงเท่านั้น สวัสดีค่ะ